ใครจะไปคิดล่ะคะว่าปลูกถั่วฝักยาวกับมันเทศในพื้นที่เล็ก ๆ แบบนี้นะคะ มันจะได้ผลผลิตจริงค่ะ ในช่วงแรกของการทำเกษตรของพ่อบ้านนะคะ นางก็เลือกถุงปุ๋ยหรือว่ากระสอบปุ๋ยนะคะ มาเป็นตัวช่วยในการปลูกค่ะแต่ได้ๆแล้วนะคะ กระสอบปุ๋ยมีอายุที่สั้นมากๆเลยนะคะพ่อบ้านนะคะ นางก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นถุงดำขนาดเก้าคูณสิบแปดค่ะ ผลผลิตนะคะก็จะได้อย่างที่เห็นเลยค่ะ ในช่วงแรก ๆ ของการปลูกนะคะ เป็นแค่การทดลองเท่านั้นค่ะ ทุกวันนี้นะคะจะเข้า สาม ปีแล้วนะคะพ่อบ้านนางจะทำวิธีนี้ตลอดเลยค่ะ ลักษณะของการปลูกนะคะพ่อบ้านนางจะเสียบยอดมันเทศหรือว่ามันหวานญี่ปุ่นลงไป สอง ยอดค่ะ แล้วก็เก็บต้นของถั่วฝักยาวไว้ สอง ต้นนะคะ สาเหตุที่พ่อบ้านใช้ถุงดำมาเป็นตัวช่วยในการเพาะปลูกนะคะ ก็เพื่อกำจัดปัญหาของวัชพืชค่ะ แต่พอได้ลองใช้แล้วนะคะ ถุงดำนะคะ สามารถเก็บความชื้นได้ดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ อายุการใช้งานของเขายาวด้วยนะคะพ่อบ้านนะคะนำวนกลับมาใช้ใหม่ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งเลยนะคะ หรือว่าอายุการใช้งานประมาณ สอง ปีค่ะ สังเกตจากความเก่าแล้วก็ความย้วยของถุงดำได้เลยนะคะ แต่ก็ยังมีความเหนียวทนทานนะคะ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งอยากจะเริ่มทำการเกษตรค่ะ พี่กุ๊กนะคะ อยากจะแนะนำว่าสำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำการเกษตรนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนอะไรเยอะเลยค่ะสำหรับคนที่อยากจะลองปลูกนะคะ พี่กุ๊กขอแนะนำเลยนะคะ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ราคาก็ไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะคะ ทั้งช่วยตัดปัญหาวัชพืช แล้วก็ช่วยเก็บความชื้นได้ดีมากๆเลยนะคะถุงดำขนาดเก้าคูณสิบแปดนะคะ เจาะรูแล้วนะคะ ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีค่ะ